รบกวนดูพระให้ถูกใจก่อนนะคะ ทางช่องไม่รับประกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบหก แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญจิกโกหลวงพ่อตัดวัดชายนา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญจิกโกหลวงพ่อตัดวัดชายนานะคะ สวยเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครึ่งซีกเนื้อเงิน ตัดชิดเนื้อ ปี สองพันห้าร้อยเก้า สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เนื้อเงินนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เนื้อเงินตัดชิดเนื้อองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพสวยสภาพเดิมค่ะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ เดิมๆสวยๆก็น่าเก็บน่าสะสมเช่นกันค่ะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญแจกแม่ครัวเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสวยเดิมนะคะเป็นพระเก็บพระสะสมเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรรุ่นหนึ่งเนื้ออัลปาก้าสภาพใช้สภาพใช้นะคะแต่ก็ยังสวยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรอห้าเนื้อเงินหลังพระสมเด็จที่ระลึกสร้างอนุสาวรีย์รอห้าจังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนื้อเงินสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับเหรียญนี้ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะคะเป็นพระเก็บพระเก่าเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินรอห้านะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาพระยี่สิบห้าศตวรรษปี สองพันห้าร้อย เนื้ออัลปาก้าปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยเหรียญนี้ก็เหรียญเดิมๆเลยนะคะสภาพสวยค่ะ สำหรับเหรียญเสมา ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะเนื้ออัลปาก้าเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครบร้อยปีรห้าที่ระลึกวันเถลิงถวัลย์ราชสมบัติหลังพระพุทธชินราชปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนื้ออัลปาก้าต่อโค้ดด้านหน้าสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญที่ระลึกรห้านะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปราบมารหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพออกวัดธรรมกายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนื้ออัลปาก้าสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะรุ่นปราบมารนะคะสภาพสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญปราบมารนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะเป็นชุดนะคะสำหรับชุดนี้จะเป็นเหรียญสมเด็จโตรุ่นเทพชุมนุมแสนคาถาล้านอาคมวัดจตุธาตุธารามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้นะคะจัดมาถึงสามเหรียญสามเนื้อนะคะสวยทั้งหมดเลยนะคะ สวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ องค์แรกนะคะสภาพสวยนะคะองค์นี้เป็นกระไหล่ทองนะคะ สวยเดิมค่ะ องค์ที่สองนะคะ สวยเดิมเหมือนกันนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะ องค์ที่สามก็สวยค่ะสภาพเดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จโตนะคะชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามองค์สามเนื้อนะคะชุดนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะค่ะเบามากเลยนะคะกับพระสวยๆสามองค์เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นมิ่งมงคลวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื้ออัลปาก้าต่อโค้ดหมายเลขสี่หกศูนย์ด้านหลังสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นมิ่งมงคลเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพสวยสภาพเดิมค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยเดิมนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะเมตตาบารมีสูงนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหดหลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยจังหวัดชัยภูมิปี สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อฝาบาทสภาพดี ใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บค่ะ ใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เหรียญก็หายากนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหดหลวงพ่อนกนะคะ ใส่ตลับอย่างสวยอย่างดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธลงยา หลังพระปิดตาวัดหลวงปีชากูล จังหวัดปราจีนบุรี เลี่ยมจับขอบอย่างดีพร้อมใช้ พร้อมใช้เลยนะคะ เลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธลงยาสวยๆเลี่ยมสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตลับสีผึ้งมหาเสน่ห์ก้นเลขหนึ่งหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท สภาพเดิม เดิมๆเลยนะคะ สวยเดิมด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ก้นเลขหนึ่งนะคะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ ค้าขายร่ำรวยค่ะ ค่ะสำหรับตลับสีผึ้งหลวงพ่อกวยก้นเลขหนึ่งนะคะ น่าใช้น่าบูชาองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ นะเก็บน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนเนื้อผงองค์ครูหลวงพ่อเนน วัดซับน้อย ธรรมรังสี จังหวัดเพชรบูรณ์ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะ แต่พระสวยพระเดิมค่ะ เห็นไหมคะ องค์นี้ก็ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ เก็บไว้ใช้ เก็บไว้โชว์ได้หมด หรือเก็บมอบเป็นของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้ผู้รับนะคะ ค่ะสำหรับพญาเต่าเรือนนะคะ เนื้อผงองค์ครูสวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นลิงจับหลักเนื้อไม้แกะนะคะ เห็นไหมคะ สภาพเก่านะคะ ไม่รู้ที่นะคะ แต่เก่ามากเลยนะคะสำหรับเนื้อไม้นะคะ ยิ่งใช้ก็ยิ่งมัน ยิ่งมันก็จะยิ่งสวยนะคะ องค์นี้เก่ามากเลยนะคะ นี่ค่ะ นะเก็บน่าสะสมนะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับลิงจับหลักไม้แกะนะคะ สวยๆเก่าๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สอง ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไถ่ซ้วยเอี้ยเนื้อเงินลงยา วัดเล่งเน่ยยี่กรุงเทพรุ่นยอดนิรันตรายกล่องเดิมๆสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะสวยเดิมนะคะลงยาสีแดงสวยมากค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะอยู่ในกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญไทยสวยเอี้ยเนื้อเงินลงยาสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ลูกพระพายฆ่าไม่ตายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนื้อโลหะตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิมๆวันนี้นะคะจัดมาถึงสี่กล่องสี่เนื้อเลยนะคะสวยทุกกล่องนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ องค์แรกนะคะสวยเดิมนะคะนี่ค่ะลักษณะก็จะเป็นสองสีสองกษัตริย์นะคะสภาพสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์ที่สองนะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะซองเดิมๆซีนเดิมๆเลยนะคะ ความสวยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะเพราะพระไม่ได้ใช้เลยนะคะเดิมๆค่ะ ค่ะองค์นี้จะเป็นสองกษัตริย์เหมือนกันนะคะสวยค่ะ น่าใช้น่าสะสมนะคะ องค์ที่สามก็จะลงยานะคะสวยค่ะ สวยเดิมหมดทุกองค์เลยนะคะสวยมากค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับลูกพระพายนะคะข้าไม่ตายหลวงพ่อพัดสวยๆเดิมๆนะคะก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะจะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างเจดีย์หลวงพ่อวิเชียรวัดถ้ำมุนีนาถจังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อโลหะสามเนื้อนะคะหน้ากากเงินตอกโค้ดกล่องเดิมๆสวยเดิมสวยมากเลยนะคะสำหรับพระชุดนี้นะคะชุดหนึ่งก็มีด้วยกันทั้งหมดสามเหรียญนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆทีละเหรียญค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะต้องซีลไว้เลยนะคะสำหรับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ผิววิ้งผิวสวยค่ะ เห็นไหมคะเก็บเหรียญสวยๆเก็บพระสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เหรียญที่สองก็สวยมากนะคะทุกเหรียญเป็นหน้ากากเงินนะคะเหรียญนี้ด้านหลังจานอักขระยันต์นะคะสวยเดิมค่ะ เหรียญนี้ก็สวยนะคะ หน้ากากเงินนะคะ สวยเดิมทุกเหรียญนะคะ สภาพเดิมๆ ความสวยก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญรุ่นสร้างเจดีย์หลวงพ่อวิเชียรนะคะ สภาพสวยนะคะ ชุดนี้ทั้งชุดพร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นพระชุดแล้วก็สวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรุ่นพิเศษของขวัญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครบชุดกล่องเดิมๆ ครบชุดเลยนะคะ สำหรับชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด หก องค์ค่ะ สวยทุกองค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สามองค์นะคะ สวยมาก สวยทุกองค์นะคะ ถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระก็สวยเดิมค่ะ ด้านล่างอีกสามองค์นะคะ จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ สามองค์ค่ะ สวยเดิม สวยหมดนะคะ ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ แล้วก็มีชื่อหลวงพ่อแพรของเรานะคะ เมตตาบารมีสูงเลยนะคะ สำหรับหลวงพ่อแพรนะคะ น่าใช้น่าบูชาทุกรุ่นค่ะ ค่ะ สำหรับหลวงพ่อแพรนะคะ สวยๆชุดนี้นะคะ หนึ่งชุดมีด้วยกันทั้งหมด หก องค์พร้อมกล่องเดิมๆ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ